ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะ Pang Gamer ครับวันนี้ ก็เอาชีวิตรอดอีกแล้วใน part ที่3 3 3 3 3นะครับ วันนี้ก็จะมา ทำอะไรต่อวะ จำไม่ได้เลยนะครับใน part ที่แล้ว เพราะว่าจะกล่าวไว้ประมาณ 20 นาทีครับแต่ part นั้นไม่ถึง 20ครับ เพราะตอนนั้นเอาไว้ทดสอบเฉยๆนะครับว่ามันแค่นี้กระตุกแล้วนะครับผม เครื่อง frame rate 60มันจะไม่ให้ lag ได้ยังไง ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ กว่าจะขึ้น น้องไก่ ยอด มันจะวิ่งไปไหน ทำไมมันกระตุกจังวะ ฝนก็ตก ยังมันก็ดีหน่อย ต้นไม้ที่เราปลูกก็ขึ้นอยู่บางต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดไม้ เดี๋ยววันไหน บางทีเราก็จะสร้างเป็นบ้านใหญ่เลยนะ บางทีน้องผมโหลดนะครับได้ครับก็เล่นด้วยกันไปเลยครับ เสร็จโจ๊ะ มันกระตุกว่ะ และฝนเลิกตกมากเลยนะ มันจะไม่ได้กระตุก เดี๋ยวผม สั่งคีย์บอร์ดมาจาก Lazada นะครับมา ว่าจะเอาลองมาใช้ดูนะครับเพื่อ มันดีกว่าเยอะนะครับ งานกดป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอย่างนี้ ลองมาใช้ ว่ามันดีหรือไม่ มันดีก็จะไปใช้ต่อเรื่อยๆนะครับ ผมว่ามันจะกินแบตแน่นอน เป็นแบบไฟพร้อม LED แต่ผมว่าถ้าผมได้ผมก็จะเอามารีวิวนะครับ แล้วไอตัวแปลงมันจะใช้ได้หรือไม่ ก็ต้องดู ประมาณคลิปหน้าหรือ เรื่อยๆครับต้องดูเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจครับของมันมาส่งวันไหนครับมันบอกว่าวันพุธ ถึงประมาณ วันอาทิตย์นะ สั่งไปวันศุกร์ ที่แล้ว ไม่รู้นะครับว่ามันจะส่งเร็วหรือเปล่าแต่ตัวนี้ เอาตัดไม้ทำลายป่าก่อนนะครับ มันไม่มี เวลาฟ้าผ่าลงอย่างเงี้ย มันจะไม่มีติดไฟครับเดี๋ยวมันจะไหม้บ้านเรานะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมปรับตอนเช้าเลยไหมเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะจ๊ะ ก็พอสะกดได้นะครับ โจ๊ะโจ๊ะ ผมว่าจะทำแบบเป็นสร้างสรรค์อยู่นะครับ part 1 part 2นะครับสร้างของเล่น อย่างนี้ สร้างสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย พัง นะครับเราใช้มือตัดก็ได้ครับ ชีวิตจริงแม่ เลือดไหลเต็มมือเลย โจ๊ะโจ๊ะ มันก็ทำ พออยู่ได้ครับ แต่ผมไม่มีแพะนี่นะ แพะไม่มี เราไม่มีแพะเราก็นอนไม่ได้ โอ้ เอาแล้ว ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเสียงเกมมันจะดังหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลอง เปิดดูแล้ว โอ้ยเต็ม ลด ไม้เก็บครับเดี๋ยวเผื่อเราตาย หาไม้ พอจะได้นะครับเยอะนะ เดี๋ยวเราเก็บไว้เป็นธนูครับตอนนี้เอาไว้แต่งแกะครับ pickaxe ใกล้จะพัง แต่มีข้าวนี่หว่าทำไมเราไม่ไปทำ ต้นหญ้าแล้วเราเอามาทำเป็นอันนี้ได้ เราไม่ต้องฆ่าสัตว์นะครับนะ เป็นขนมปังโอ้โห ต้นไม้เกือบเต็มแล้วครับ ทำให้ดินชุ่มชุ่มร้อย โอ้โห เสร็จครับ เพราะว่าจะทำแปลงใหม่อยู่นะ ไม่ค่อยสวยยังไงไม่รู้ครับ เอาไปปลูกตรงนู้นให้หมดครับ ไม่แหลกแล้วครับ แหลกกระตุกบางที เจ้าเจ้าเจ้าตรงนี้เราจะทำให้เป็น ป่าพื้นที่ป่าไม้ครับเขตอนุรักษ์ สัตว์ป่า ไม่อยากเดินตกหลุมน้ำ มีแพะไหม ถ้ามีแพะนี่จะดีมากเลยครับ ต้นตัวนี้มันทำ เป็นไอ ยาบ้าก้อน อันนั้นเราสีได้สีชมพู เรามาเอาสีฟ้าดูแล้ว โจ๊ะเสร็จ ก็เฟิบเพิบ เดินกลับบ้านนะ ก็จะเอาปลูกทำไมวะ กระตุกก็พอดูได้แล้วเนาะ เพื่อความ ชัดไม่ใช่ซัด ดูเหมือนว่าต้นก้อนนี้มันจะได้1อันเท่ากับ1อันนะครับแต่สีชมพูมันได้1อัน ต้นหนึ่งนะครับ เท่ากับ2นะครับ เราจะ ทำแบบอย่างนี้เลยครับนะ ผมอยากได้แกะมากเลยตอนนี้ ตรงนู้นใช่หินไหมวะ เดี๋ยวเราลองไปดูครับ ปลูกไว้แบบนี้ละ เฮ้ยวัว วัว วัวจ๋า รอพี่ด้วย จะวิ่งไปไหน เอาหาย อาจุทีหนึ่ง เราถ้ามันเป็นหินผมก็จะเอานะ พัว นี่จะตัดเร็วเอ้ยมันจะ อันนี้ ตีดินเร็วกว่าพิกแอกน้ำอ่ะ บางคนก็เข้าใจผิดนะมา อู้ เย็ด นี่ มันมีเราเก็บครับ เก็บหมดแล้วครับตอนนี้ มันเป็นประโยชน์ต่อเรามากอู้ตรงนี้เยอะ ผมรับรองใต้นี้ต้องมีแน่นอน กตีพลาดแผ่นหนึ่ง ถึงจะไม่มีอะไรอยู่บนเขานะ creeper ก็ไม่เอา พอผมไม่ถูกกับ creeper ครับ เล่นทีไรถูกบึ้มทุกทีนะครับนะแต่ก่อนไม่ได้อัดคลิปครับ เล่นแบบ กับน้องครับแทนที่มันจะไประเบิดน้องมันระเบิดผมครับ ยิ้มหาย วิ่งไม่ค่อยได้ครับ ผมว่าเราต้อง ผมว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่าครับ โป๊ะ หนึ่งทีอาจุหนึ่งที เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเริ่มวิ่งไม่ได้ ผมว่านะ เฮ้ยแต่กี้เป็นแพะไหมอุ้ย part นี้เพิ่งเห็นแพะ part 3เนื้อแพะจะดีครับ กินทีเดียวขึ้นเต็มหลอด ใช่ไหมวะ แต่ก่อน ไม่มีเนื้อแพะครับ ได้แต่ขนอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันเพิ่มมาก็ดีครับ เราก็ต้องเก็บขน เนื้อ เราต้องเอามา หนังเราต้องเก็บ เนื้อเก็บไว้ก่อนนะ เอาประมาณสัก3 อันมาครับ เราต้องพอเพียงครับ โป๊ะ โป๊ะเหมือนที่ในหลวงท่านสอนเอาไว้ครับ อย่างดี พูดสลอเลยอยู่ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาถ่านไปเก็บนะครับ วันนี้อากาศร้อนร้อนนะแคสเกมนี่ก็ ถ้าแตกถ้าตายนี่หัวร้อนเลยนะ เก็บให้หมดครับ มีอะไรเก็บให้หมด เดี๋ยวผมว่าจะสร้างกล่องอีกอันหนึ่งครับ แต่ยัง ไม่ได้เจอแพ้อีกแล้ว อันนี้กูได้สร้างเตียงแน่นอน ดาบเราแรงครับ ตี2ทีตาย ทุย โป๊ะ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  เสร็จ ตรงนั้นมีม้าครับแต่เราไม่เอาครับ เพราะเราคาบอานไม่เป็นนะครับ เพราะเรากาก เฮ้ยได้ยินเสียงหมู เอาเอ้ย เอาอะไรน้องสาว ครับ ตีไม่ถูกครับ เอาแล้วกูจะ ยิงทีหนึ่งครับ เนื้อมันมาเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ต่อของเรานะครับ ถ้าเราไม่ทำเราก็ตายครับ เอาเก็บ ทีนี้เราก็เอาไปย่างครับ โป๊ะโป๊ะ เดี๋ยวเรารอให้มัน เสร็จครับ แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะครับนะ แต่ผมอยากเปิดแมปนะครับอยากเล่นกับท่านผู้ชมครับแต่ทำไม่เป็น แบบโซโว แบบไม่อยากแกล้งกันนะ เสร็จ เดี๋ยวไปย่างอีกครับ เนื้อแพะนี่มันดีต่อสุขภาพครับ ใส่อีก จึ๊บ เก็บ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจัดใหม่ดีกว่า เวลา ผมถึง100 ซับถึงผมจะไอ้นี่นะ ผมจะตัดต่อนะครับมาแบบเร็วๆอะไรอย่างนี้ครับแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ครับ เพราะไม่ค่อยมีกำลังใจ ตอนนี้มีผู้ติดตามแค่12มั้ง หรือ3เฮ้ยแตก แอคเราพังเราไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพวกนี้ให้มันโตเสร็จกันครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนใหม่ครับ เจอ เอาแบบยาวๆเลยครับ ตีตรงนี้ด้วย พึบ พึบ นี่ครับ แล้วก็จะได้แปลงยาวนะครับมาเวลาเราตัดเราก็จะได้ตัดง่ายนะ เดี๋ยวเราทำให้ดินมันชุ่มกันนะครับ เติมน้ำ ทำให้ดินมันชุ่มครับ ติดเลย เราเดินมาแล้วก็ย้ายเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยครับ อ้าว เสร็จแล้วตอนนี้ อ่อนครับ เอาเว้ย ทำไมเรา โอ้ ได้แล้ว ไอเราก็ลืม เราต้องเอาไป ปลูกไว้อันสุดท้ายครับ เราเอาเนื้อออกก่อน ดินมาอย่างนี้เสร็จ ใช่ไหมครับ มันก็จะอมน้ำแบบบางอัน แล้วก็ เจิบ เจิบ เอา สามอันเสร็จ เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะได้แล้วครับ เต็มแปลงเลยครับ ผมว่าจะกะแปลงไว้เท่านั้นแหละครับนะ เราเก็บ แล้วเนื้อพวกนี้เราเอาไป ย่างให้หมดเลยครับ เอา ย่างรวมไม่ได้ เดี๋ยวเอาถ่านใส่อีก สองอัน ก็น่าจะได้ เจ็บๆนี่ครับ แค่เนี้ย ถ่านนี่จะใช้ได้นานกว่าไม้นะครับนะ ไม้มันจะแบบ เร็วนะครับ มันจะเร็ว ประเดียวหมด ประเดียวหมด แล้วก็เอาใส่ใหม่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมเอาเนื้อติดตัวไว้ประมาณสัก สองอันนะ เนื้อหมู ตรงนี้เราเฟิบ นิดนึง ไฟก็จะหมดยากอยู่นะครับ ไฟหมดตัวนี้ก็น่าจะได้นะครับ เฟิบเสร็จ เท่านี้ เนื้อหมูหายากนะครับ เฮ้ย เนื้อหมูหาย อ๋อ เก็บมาอย่างละสอง เก็บเอาไว้ แปลงนี่ก็เอาไป เพราะมันจะได้ประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมไปเรียนคราฟของนะครับนะ จะไปเรียนแต่เพื่อ เดี๋ยวผมเอาใหม่ครับ แล้วเราจะวิ่งลงทำไม เราที่มีทางอยู่แล้ว เดี๋ยว เติบ เติบ เอาไว้ เหยียบมันก็เป็นอย่างนี้ เพราะผมเคยเล่นในคอมมาเป็นเล่นร้านเกมแต่ก่อน จะไปเล่น โอ้ เหยียบพึบพึบพึบ ดินอมน้ำ แป๊บเดียวไป ทำต่อครับนะ ผมไม่มีคอมหรอกครับ ไปเล่นเอาครับ ถ้าจะอัดวิดีโอก็อัดไม่เป็นในคอมจะเด้ ก็ขอจบคลิปเพียงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ